เฮาจะมาดูฝีมือเอ็ดดี้ยำส้าจิ้น
จะโชว์ฝีมือให้คนลือทั่วฟ้า จะยำจิ้นส้า อันนี้มันใจ้กั๋น
เฮาจะซอยตัดเส้นมัน เส้นมันจะมา
เส้นมันยาวๆ เฮาก็ซอยขวาง
ตัดเส้นไป
ครับ เฮาซอยตัดเส้นเนี่ย
มันจะได้
มันจะนุ่ม ครับ มันจะนุ่ม
เวลาเฮาเคี้ยวมันจะงุบๆ ละลายในปากเลยเนาะ
แม่นครับ งุดๆ งุดๆ เลย
อันแสดงว่าจิ้นก๋องนี้ตี้เอ็ดดี้ซอยนี่เหนียว
เหนียวแน่นอน
<laughs>
เหนียวแน่นอนครับ
อันนี้สูตรละปูนโลอะนะ
เขาเกี่ยวพูดกันนะ
อื้อหือ อร่อยจะต้องยกนิ้วให้ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า วันนี้ลองกิ๋นดูปาเข้าครัวกับเอ็ดดี้ตลาดแตกเจ้า
ครับผม เอ็ดดี้ตลาดแตกครับ วันนี้มาแอ่วตี้บ้านของเพจลองกินดูนะฮะ ตี้อำเภอพาน จังหวัดเจียงฮายนะครับ มาเจอน้องอ้อย
<laughs>
วันนี้มีโอกาสดีได้เข้าครัวเองเลย
เนาะ
จะเอาสูตรส้าจากละปูนมาหื้อคนเมืองพานจิมดู
ไป เดี๋ยวเฮาไปดูกั๋นเลยเจ้า นี่เจ้า
สวัสดีเจ้า
ดอก
ก่อนอื่นเฮาต้อง ส้านี่สำคัญคือจิ๊น วัตถุดิบของส้านี่คือ เนื้อจะต้องสด
เนาะ
จะต้องแดง
แดงอี้เลยเนาะ
แดงอย่างอี้เลย ต้องออกจากโรงฆ่ามาใหม่ๆ เลยเนี่ย จิ๊นเมืองพานนี่ โอ้ แดงปัดลึ่งเลย
อันนี้จิ๊นสดๆ เอามาตะกี้เนี่ยเจ้า
ถ้าเป๋นจิ๊นข้ามคืนนี่มันจะเสียรสชาติ
จะบ่ลำเนาะ
เสียรสชาติ
นี่ อันนี้จะเป๋นพวกเครื่องในเจ้า อันนี้ก็เป๋นเครื่องใน เป๋นตับสะใบายนาง แล้วก็มีอย่างก่อน เพี้ยเจ้า
ดี
ดี อันนี้จะเป๋นพวกผักกับนะเจ้านี่
อันนี้เป๋นผักเครื่องเคียงของมัน เป๋นผักกับ
อันนี้เฮาก็เก็บต๋ามในรั้วบ้านนี่เนาะ เนี่ย อันนี้เฮาก็ได้มา มี มันต้องมีผักกับหลากหลายเจ้า แม่น ลาบส้านี่นะ
ปลอดสารพิษเลย
นี่ วันนี้เฮาก็ได้มาดูเอ็ดดี้ทำส้าเฮากิ๋นเนาะ วันนี้น้ำอ้อยจะบ่แย่งสักอย่างเลยเจ้า ว่าจะถ้ากิ๋นฝีมือเอ็ดดี้อย่างเดียวเลย
ฝีมือเลย เมินๆ มีโอกาสได้มาแอ่วหาเตื้อง วันนี้จะโชว์ฝีมือให้ดู
นะ เดี๋ยวเฮาไปดูกั๋นเลยเจ้านี่ ผ่อวิถีซอยจิ๊นของเรา
ข้าวเหนียวไปหน่อย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
ปู๊นน่ะ มีดอันนั้นน่ะคมอะ
อันนี้ก็ได้อยู่
มีดบ่จัดคมมา เอ็ดดี้ซอยมันจ่างเจ้า
อย่างจ๋ำจ่างเนี่ยฮะ นะ มันต้องเอาตังเปิ้มอีกหน่อย
เราต้องเปิ้มอีกอะเนาะ
เนี่ย จิ๊นมันจะได้บางๆ
เนาะ พอจิ๊นเฮาแล้วเนาะ เป๋นเส้นเป๋นสันดู เด้ เอาฝีมือซอยจิ๊นเอ็ดดี้ละเด้อ
เป๋นได้ห้อง
บางเลย อย่างอี้ต้องไปซอยจุนี่เหมาะขนาดนี้นะ นี่นะ นี่นะ
ฝีมือนะ
กิ๋นจ่างก็ซอยจุ
ถ้าบ่ใจ้เพจอันจวนลองกินนี่นะ เออ ลองชิมดูนะ พูดถึงบ่ซอยนะไอ้นะ
นี่เจ้า นี่ วันนี้
มาให้มันดี
วันนี้บุญปากแล้วได้กิ๋นส้าฝีมือเอ็ดดี้นะวันนี้นะ
มาให้มันดีมาโชว์ฝีมือให้กิ๋นเนอะ เนี่ยเขาจะติดใจ๋
<laughs>
เนี่ยนะครับ แบบบ่หื้อมันเหนียว
เหมือนเส้นลายไม้มันเนาะ
ครับ ลายมันนี่ นี่
นี่เจ้า เปิ้นสอนเทคนิคก๋านซอยจิ๊นเนาะ
ครับ บ่หื้อมันเหนียว สมมุติว่าอันเนี้ยคือเส้นมัน นี่ครับเนาะ
ครับ
เส้นมันมาตางนี้นะครับ สมมุติว่าเฮาจะเอาตี๋นหมูอี้เนาะ
อ๋อ ถ้าเฮาซอยขวางอี้มันบ่ได้เนาะ
ครับ มันเหนียว ถ้าเฮาต้องซอยตัดเส้นนี่ครับ เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยครับ เนี่ย เฮาจะหัน เฮาจะหันนะครับ
อ๋อ เห็นเนาะ เนื้อเลยเนาะ
เป๋นเส้น
มันจะงามเนาะ
เหมือนเฮาจะซอยตัดเส้นมัน เส้นมันจะมา
เส้นมันยาวๆ เฮาก็ซอยขวาง
ตัดเส้นไป
ครับ เฮาซอยตัดเส้นเนี่ย
มันจะได้
มันจะนุ่ม ครับ มันจะนุ่ม
เวลาเฮาเคี้ยวมันจะงุบๆ ละลายในปากเลยเนาะ
แม่นครับ งุดๆ งุดๆ เลย
แต่เฮาซอยต๋ามเส้นมันก็จะก๋ายเป๋นเหนียว เคี้ยวยาก มันเหนียวเนาะ
ครับ
อันแสดงว่าจิ๊นก๋องนี้ตี้เอ็ดดี้ซอยนี่เหนียว
เหนียวแน่นอน
<laughs>
เหนียวแน่นอนครับ
อันนี้สูตรละปูนโลดอะกะ
นี่นะครับ
ไม่ว่าไหนเนอะ คนละปูนไปเดือดร้อนเนอะ
เออ บ่ได้นะ บ่ได้นะ
บ่ได้ บ่ได้ สูตรบ้านโหแปลงคนเดียว
เนี่ยครับ เนี่ยฮะเนาะ มันจะเป๋น อ๋อ เปิ้นฮ้องว่าเป๋นขั้น เป๋นขั้นของเนื้อ เหมือนตี้เฮาหันจิ๊นนึ่งอะครับ มันจะเป๋น
อ๋อ แม่น แม่น แม่น
อันรอเวลาเปิ้นซอยจิ๊นนึ่งอะ มันจะเป๋นอย่างนั้นเลย
เนาะ อันนี้คือความฮู้เกร็ดเล็กๆ น้อยๆ นะเจ้า
ครับ อันตี้เอ็ดดี้ซอยนี่คือซอยต๋ามใจ๋ผมเนอะ
พอตี้เอ็ดดี้ซอยนี่ถ้าจะเหนียวขนาดนี้ แต่อย่างอี้นี่ละลายในปากอะเจ้านี่
อันนี้เปิ้นกิ๋นแบบอัน เปิ้นฮ้องว่า
มีเดียมแร
ต๋ามสูตรจริงๆ
มีเดียมแร
มันกิ๋นแบบ
อันนี้เชฟเจ้า เชฟต้อมเลยเนาะ นี่
เชฟต้อม
เชฟต้อมมาสเตอร์
แต่อย่างผมนี่คือ
เชียงใหม่
เอากิ๋นเหมือนว่าครับ
อันนี้
จิ๊นตี๋นก็คือเก้า เข้าสามกำ
นี่เจ้า อันนี้ทีมงานเอ็ดดี้ตลาดแตกเนาะ ไอ้บอมเบย์ เปิ้นมาซอยเครื่องในเจ้า วันนี้ทีมงานเอ็ดดี้เปิ้นมาแอ่วหาเพจลองกิ๋นดูเนาะ ตี้เจียงฮายเนี่ยเจ้า เปิ้นก็เลยจะกิ๋นส้าจิ้นกั๋นวะนี่ ก็เตรียมจิ้นเตรียมหยังมาเนาะ ผ่อเครื่องบ่ละดู แน่
จ้างว่าบ่
สุดยอดแล้วพี่
สุดยอดแล้วพี่ มาดู นี่เจ้า ไอ้บอมนี่เปิ้นเป๋นหยังก่อ
ไอ้บอมนี่เป๋น
ไดรเวอร์
ไดรเวอร์
เทคนิเชียน
ผู้นำทาง
ผู้นำทาง นี่
แปลว่าหยัง
ไดรเวอร์อะ
เฮาจะมาดูฝีมือ
ยำซ่า
เอ็ดดี้ยำส้าจิ้น
จะโชว์ฝีมือให้คนลือทั่วฟ้า จะยำกิ๋นซ่า อันนี้มันใช่กัน ลองชิมว่าอร่อยไหม
อันนี้ใส่
กี่ปาก กี่ปาก
ตักตังบนนะพี่
อ๋อ เฮาบ่ต้องกลนนะปื้นก่อนเพราะมันตกตะกอนมาแล้วก่อน
แม่นๆ แม่นครับ
อ๋อ ตังบนเนาะ
เนาะ
อันนี้ประมาณโลเกิ่ง เอาใส่สักสามปาก
สามปาก อันนี้เป๋นหยังครับ
เพี้ยครับ
เป๋นเพี้ยหัวดีเนาะ
เพี้ยหัวดี
อันนี้ต้มหรือยัง
ต้มแล้วครับ ต้มแล้ว ต้มสุกครับ
ต้มสุกมาแล้ว รับประกันได้เลยว่าถูกสุขอนามัย
ขมหวานแน่นอน
ขมหวานจะหล่อมจะหล่อม เหมือนเสียงเพลงตี้กล่อมหื้อคนฟัง ส้ามันจะลำก็ว่าบ่ลำ
ตะกี้
มันอยู่ตี้คนแนะนำหื้อส้า
ตะกี้ขมหวาน
รับรองว่า
เลยสามปาก
กำบ่ลำก็เก็มอะ
บ่เก็มก็เผ็ดอะ
บ่เก็มก็เผ็ด นี่นะครับ อันนี้วันนี้เฮามีโอกาส
อันนี้เฮาเอาน้ำเปล่านะครับ ต้มเครื่องในแล้วใส่กะปิให้หน่อย
อ๋อ
น้ำเปล่าต้ม
วันนี้เฮาแบบ
ต้มทั้งเครื่องในและใส่กะปิ
แบบด่วนๆ เลย
แบบด่วนๆ
กะปิ
อ๋อ ปกติบ่ใส่กะปิจี่เนาะ
ครับ กะปิจี่
วันนี้เฮามาบ้านเจ้าของเพจ ครับ ลองกินดู
แล้วก็อันนี้เป๋นพริกลาบ นี่พริกลาบสำเร็จครับ แต่เฮาบ่ได้เกียมหยังบ่ได้ แต่อันนี้เป๋นเครื่องเทศตี้เฮาทำมา อันนี้ประมาณช้อนแก๋งอะครับ
ช้อนโต๊ะกะ
เออ ช้อนเนี่ย ช้อนเนี่ยนะครับ
โอเค
พริก เนื้อประมาณกิโล
กิโลเกิ่ง
กิโลเกิ่งเนี่ยครับ ประมาณ 2 ช้อนก่อน เครื่องเทศ 1 ช้อน
อ๋อ อันนี้คือ ครับ ตักมาแล้ว ตวงมาแล้ว ตักมาแล้ว เรียบร้อย
ตวงมาแล้ว
อันนี้เปิ้นว่า
มาดูวิธีกวน มาดูวิธีกวน
ไอ้ต้อมนี่เปิ้นส้าลำขนาดเจ้า
แน่นอนครับ ต้อมมาสเตอร์
แล้วเกลือ เกลือนะครับ
เป๋นไอดอลผมแหมคนนึ่งในเรื่องส้าแล้วก็เรื่องมิกซ์ โอ้โห สุดยอดครับ
เกลือนี่ เกลือนี่เฮาจะใส่ประมาณอีกก่อน
นี่ หนึ่ง ครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ
กันเค็มเนาะ
เพราะ ครับ เพราะปกติผมจะประมาณ 1 กิโล เฮาจะส้ากั๋นมันนะ เฮาจะก๊ะกั๋นจับหน่อย
นี่ อันนี้คือ
อันนี้
ผงนัว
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 ผงนัว หรือว่าชูรสบ้านเฮานะครับ แล้วเฮาก็เอามาก้องแก้งนี่หื้อมันเข้ากั๋นนะครับ
ครับ
ก้องแก้ง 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 ก้องแก้ง
อันนี้ดีนะครับ ครับ ดีสด ดีแท้
อันนี้ดีแท้
ดีบัว
อันนี้ก็ดี อันนี้บ่ปอดีเต้าใดนะครับ
ใส่ไปเลยครับ มักลาบส้าต้องขมครับเผ็ดขม
ครับผม อันนี้ก็ดีกว่านึ่ง เปิ้นฮ้องว่านึ่งปาก
ครับ
บ้านเฮาฮ้องปาก แต่ว่าคนภาษากลางฮ้องนึ่งทัพพี คนหื้อเข้ากั๋นก่อน ก๋องแก้ง ก๋องแก้ง ก๋องแก้ง
อันนี้ยังเปิ้นครูมาสอนส้านี่เนาะ
แม่นประมาณนั้นครับ
วันนี้ครูมาสอนส้า
ลองจิมครับ เฮาลองจิมเขาก่อน
วันนี้เฮาจะจิมฝีมือเอ็ดดี้เฮานะ ว่ามันจะได้กิ๋นดีหรือจะฮู้ต๊องเนี่ยบ่ได้นะ
บ่ฮู้ครับ
ขมเค็มจับละ มันขาดพริกไปหน่อย
ขาดพริก
เติมพริกเข้าไป
เติม
เพราะว่าอันนี้คือต๋ามแล้วที่สูตรตี้เฮาเกยทำกั๋นมา 1 กิโล
1 กิโล อันนี้มันจะนัก นักหน่อยครับ
จิ๊นจะนักหน่อย
กิโลเกิ่ง ครับ แล้วหลังจากนี้เฮาคนทั่วถึงแล้วเฮาเอาหยังใส่แหม
เอาจิ๊นใส่เลยครับ
เอาจิ๊นใส่เลยเนาะ
ดู วันนั้นไปกิ๋นงานขึ้นครูไอ้เอ็ดดี้เจ้า ไอ้ต้อมเปิ้นส้ากิ๋นลำ
ลำขนาดเลย แล้วก็วันนี้มีโอกาสได้มา
อันนั้นก็ด่วนขนาด
<laughs>
บ่ได้เกียม
ก๋านกวนนี่เฮายังไงอีกอะ
ครับ หนีดๆ ไปเลยครับ
อ๋อ หนีดๆ เลยเนาะ
หนีดๆ กวน
พอเฮาหนีดปุ๊บนี่ เนื้อ น้ำมันจะเข้าเนื้อเนาะแล้วน้ำมันจะเริ่มแห้งเดี๋ยวนี้
แม่นครับ
ครับ
อาจจะบ่ค่อยแกว่นเนอะ แต่ก็พยายามจะนี่หน่อย แล้วมีก๋านหมุนด้วยนะ เพราะเราพอยัง
<laughs>
นี่ เป๋นไงพ่อง ปอจะเปิงเป๋นป้อก๊าขายส้าได้ก่อ
เปิ้นขายได้ 10 ถุง เอ็ดดี้ยังบ่ได้ตักสักถุงเลยเนี่ย
ใจเย็นๆ กับของดีมันต้องใจเย็นๆ
นี่ครับ
อันนี้คืออย่างครับ
เครื่องในสุกครับ
เครื่องในสุก อันนี้ลวกสุกแล้วนะครับ
นี่ลวกสุกละ
บ้านเฮาฮ้องคะน้า
ครับ คะน้า แต่อันนี้ถ้ามันสดอย่างอี้นะครับ ถ้าเอาไปสุกนี่ถือว่าพลาดเลย
อ๋อ คือขาดรสชาติไปเลย
ขาดรสชาติ
เพราะว่า
อันนี้เป๋นตับแม่นก่อครับ
ตับสด
เป๋นตับ
มันจะหวานมาก
แล้วนี่ก็เป๋นผ้าขี้ริ้ว
ผ้าขี้ริ้ว
นี่เฮาต้องใจ๊สด เพราะว่าเวลากิ๋นแล้วมันจะได้รสชาติตี้ว่าหวาน แล้วก็หวาน หวานกรอบ
หวานกรอบ
งืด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 อะ เปิ้นฮ้องว่าหยังก่อ เหนียว
นุ่มๆ
นุ่มๆ
เด้งดึ๋ง
นุ่มๆ เด้งดึ๋ง ถ้ากิ๋นก็ ถ้าเปรียบเสมือนอาหารต่างประเทศก็เหมือนเนื้อวากิวอะ
โอ้โห
เนื้อวากิว อี้มันก็ไอ้นี่ยำอี้ได้เนาะครับ
ครับ ได้
อี้เนาะ ได้เนาะ
ผมลองจิ้มดูก่อน
จิ้มดูก่อน เดี๋ยวก่อนเนาะ สีมันจะบ่เข้าใช่ไหม ก๋านจิ้มนี่เฮาจะจิ้มคนในหรือว่าจิ้มจิ๊นมันครับ
ได้ตึงสองครับ
ได้ตึงสอง เอ้า
เดี๋ยวผมลอง
จารย์ต้อมลองจิ้มเขาก่อน
เอานี่ก่อน อันนี้รสชาติกลางๆ
กลางๆ
พอดีแล้วครับ
ถ้ามักเผ็ดก็ใส่เผ็ดหน่อย
มักเผ็ดก็ใส่
ถ้ามักขมก็ใส่ขมหน่อย แล้วแต่ว่า เดี๋ยวถ้าเฮายำไว้อี้แล้วเฮาตักใส่ถ้วยไป ใผมักขมก็เติม ครับ ใผมักเค็มก็เติมนะครับ ต่อไปอันนี้คือ
ผัก
อันนี้คือผัก
เดี๋ยวก่อนเนอะ อันนี้เป๋นหอม หอมบัว
หอมบัว
หอมบัวบ้านเฮานี่แหละ หรือว่าหอมแดงนะฮะ ใส่ไปประมาณสามหัว สามหัว
สามสี่หัว
สามสี่หัว
สี่หัว
อันนี้คือจะไคร้หรือตะไคร้ซอย
ซอยบางๆ นะครับ
ซอยบางๆ เรียกว่าหนา อ๋อ ซอยบางๆ นี่ ประมาณสองสามหัวเหมือนกั๋นนะฮะ แล้วก็เครื่องปรุงนี่จะต้องได้
ผักไผ่หอมด่วน
ผักไฟหอมด่วน
แล้วก็ต้องมีผักป้อมใบหอมครับ
โอเค นี่ครับ นี่ครบสูตร อื้อหือ ดูสีสันก่อน อยากจะหื้อท่านผู้ชมได้มาอยู่ในบรรยากาศนี่ มันมีกลิ่น มันมีกลิ่นหอมของสมุนไพรครับ ตั้งหูดังผมขนาดเลยครับ หอมนี่ประเดี๋ยวนี้นะ
อันเวลาจิ้มต้องจิ้มสมุนไพรเนอะ
ครับ
ดีจิ้มจิ๊นนะ
สุมาเต๊อะท่านผู้ฟัง ขนาดผมเป๋นคนยำผมเป๋นกิ๋นนี่นะ บ้านเฮาฮ้องหยัง ลืนน้ำลายตั๋วอื้อๆ ก็เอา
นี่ก็ลืนเหมือนกั๋นนะ
หรือว่าถ้าคนภาคกลางฮ้องน้ำลายผสมหมดเนี่ยนะ มันน่ากิ๋นขนาดไหน เนี่ย อยากให้ท่านได้มาดูกั๋น ดูใกล้ๆ นะครับ นี่คือหน้าตาของส้าวันนี้นะครับ รสชาตินี่ผมอยากจะบอกเลยครับท่าน กลิ่นมันหอมขนาดเลย ดูลอ จิ๊นก็สด ผักก็สด ผักนี่ปลอดสมุนไพรนะ เพราะว่าผักนี่ปลูกในบ้านเลย
ปลอดสารเคมี
เออ
ไม่ใช่ปลอดสมุนไพรครับ
ปลอดสารเคมี มันเป๋นสมุนไพร
แล้วผมขอจิ้มนะ
เอา ลองจิ้มผ่อ
นี่อาจ๋ารย์ต้อมชิมแล้วเจ้าเนาะ
นี่นะครับ
อ๋อ ผมขอเปลี่ยนหน้าที่ได้ก่อ คุณเป๋นคนกวน ผมเป๋นคนจิ้มได้ก่อ เป๋นไงพ่ออาจ๋ารย์
เปิ้น เอาคนละ
กลางๆ นะครับ บ่เผ็ดเกิน บ่ขมเกิน
อันนี้คือเฮาทำเพื่อคนตี้มักเผ็ดก็เติมเผ็ด คนตี้มักเค็มก็เติมเค็ม คนตี้มักขมก็เติมขม ส่วนนี่ผมนี่มัก
ส้าสะดุ้งจาน
มักน้ำ มักคั่ว เดี๋ยวผมจะลองจิ้มผ่อนะอาจ๋ารย์เนอะ
เดี๋ยว
เพราะว่าผมอดบ่ได้แล้วครับพี่น้องครับ ผมขออนุญาตนะครับ อื้อหือ หวานกะล่อมกะล่อม
หวานกะล่อมกะล่อม
อี้กะอาจ๋ารย์ยกนิ้วหื้อ
หวานนุ่มหวาน
ส้าวันนี้ฮับประกันความลำ ความอร่อย
สดครับ มันสด
100%
ถ้าเนื้อสดมันจะหวานเนี่ย
ส้าลำลำ เอ็ดดี้เป๋นคนยำ แต่คนทำคืออาจ๋ารย์ต้อม
เยี่ยมยอด เจ้า วันนี้เพจลองกิ๋นดูเนาะ ก็จะได้ชิมส้าลำๆ จากฝีมือไอ้เอ็ดดี้
ครับผม
เป๋นคนยำ
เป๋นคนยำ
แต่คนทำคืออาจ๋ารย์ต้อม
นี่สูตรเด็ดอาจ๋ารย์ต้อมครับ อย่างใดถ้ามีโอกาสได้มาแวะ
ใส่น้ำปลา
ที่บ้าน
ใส่น้ำปลา
เจ้าของเพจลองกินดู
ครับ
นะฮะ เฮาก็จะได้มาทำอาหารอย่างอื่นหื้อได้กิ๋นกั๋นแหม
รอบหน้าก็จะเปลี่ยนเมนู
รอบหน้าจะเปลี่ยนเป๋นลาบ
เป๋นลาบดิ ลาบเหนียวนึกๆ
ได้เลย จัดไป
อย่างกิ๋นส้ากั๋นไปก่อนนะครับ นะครับ มานะครับพี่น้องครับ ส้าลำๆ นะครับ จากอาจ๋ารย์ต้อมและเอ็ดดี้ โชว์ฝีมือที่นี่นะครับเนาะ วันนี้ชิมส้าลำๆ คลิปหน้าเจอกั๋นกับลาบเหนียวนึก ใน น้องอ้อยลองชิมดูแล้วครับ
จะชิมผ่อฝีมือเอ็ดดี้ ส้าลำๆ อะ
ลองชิมผ่อ
ใส่เอาคนในมัน
น่าจะติดใจ๋ เอาอย่างใดก็ได้ มักอันไหนกิ๋นอันนั้น
ว่ะ มา เดี๋ยวมาจิ้มผ่อเจ้า
อร่อยจนต้องยกนิ้วให้
จิ้นมันหวานเนาะ จิ้นมันสดเนาะ
จิ้นมันสด
ลำแต๊
ถ้าส้านี่มันบ่เผ็ด มันบ่ลำเนาะ
มันต้องมีป๋ายขมหน่อยเนาะ
มันต้องอย่างอี้
เด็ดเจ้า
มักอันไหนกิ๋นอันนั้น เติมอันนั้น แต่ว่าฮับประกันว่าวันนี้ลำแน่นอน
ลำแน่นอน
ลำแน่นอน อ่ะ จิ้มกั๋น
ลำอีกอะ
จิ้มคนในนี่ละ จิ้มคนในนี่ นี่
โอ้ เกี่ยวพูดกันนะ
อื้อหือ อร่อยจะต้องยกนิ้วให้